สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาอยู่ที่ ร้านพี่ปองสายห้านะครับวันนี้มาอัปเดตราคาต้นไม้ ร้านพี่ปองกันหน่อยนะ วันนี้ขับผ่านนะครับขับขับผ่านมาทำงานที่ แถวแถวพุทธมณฑลสายห้า นะครับก็เลยแวะ มาร้านพี่ปองมาอัปเดต ราคาต้นไม้สวยๆบ้านพี่ปองกันหน่อย นะครับว่าตอนนี้มี ไม้จบ พร้อมที่จะจำหน่าย นะครับในราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็จะได้เอาไว้ เผื่อสนใจ นะครับจะได้เอาไป ประดับที่บ้านนะครับมีเยอะครับมีหลายต้นนอนพี่ปองอยู่นู่นสวัสดีครับพี่ปองนะ
ไปไหนมา
นะครับมานี่นะครับโดยตรงมานี่เลยนะครับมาหาพี่ปองแวะมานะ
ไม่ได้เจอกันนาน
<laughs> สบายดีเนาะพี่เนาะ
สบายดีครับ
อืมนะครับ
สบายดีครับ
วันนี้มีไม้จบๆหลายต้นไหมครับพี่
ก็พอมีอยู่บ้างนี่ครับ
เนาะ
มีมีอยู่บ้าง
เดี๋ยววันนี้ให้พี่ปองอัปเดตราคาบอนไซให้กับพวกเราสักหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจต้นไหนจะได้แวะเอาไป
อ่า ยินดีครับ
ตั้งที่บ้านได้เนาะ
ยินดีครับยินดี
<coughs> นะครับมีต้นไหนต้นแรกนะครับพี่นำเสนอต้นแรกเลย
เชิญ ก็
ไล่ไปเรื่อยๆครับ
เอาเลยตรงไหนก็ได้ครับเริ่มไปเลย
เอา ต้นที่แบบจบๆหน่อยแล้วกันเนาะ
จบจบมันจะมี ไอ้อันนี้ขายไปแล้ว
ต้น เอาขายไปแล้ว
ครับอันนี้เป็น
ขายไปเท่าไหร่นะครับพี่เนี่ยต้นเข็ม
ต้นนี้ขายไปเมื่อสิบปีที่แล้ว
โอ้
เขาให้มาเปลี่ยนดิน
โอ้ยังอยู่กับเราอยู่
ให้ให้มาเปลี่ยนดินแล้วพอดีออกดอกเลยยังไม่อยากคืนเจ้าของ
นะ
ชมก่อน
ขายไปเท่าไหร่นะครับพี่
สิบปีแล้วผมขายไปห้าหมื่น
อืมนะครับอืมนะแต่เจ้าของแทบจะไม่ได้เชยชมเลยมั้งเนี่ยมาอยู่นี่
ก็เปลี่ยนดินเสร็จเราก็ไป
<laughs> อ๋อ
ไปให้เขาพอดีเปลี่ยนแล้วมันออกดอกมันเขียวเลยเก็บไว้ก่อน
อืม อืมนะครับนี่ครับแล้วก็มีต้นโมกนะครับต้นนี้โอ้โห
นะแล้วก็ ต้นนี้โมกโครงสร้างจากเวียดนามฮะเอามาสร้างได้ห้าปีละ
โอ้ อืม
ฮะฐานมันจะ ไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ
มันจะมีตะปุ่มตะป่ำ
อืมดูมีอายุเลยนะครับนะ
ครับมีอายุเป็นตอมาฮะอันนี้สร้างห้าปีก็จนจะจบแล้วเหลือยอดอีกเล็กน้อยฮะ
ครับเหลือนิดๆเหลือรายละเอียดนะครับพี่เนี่ย
เหลือรายละเอียดเหลืออะไร
แต่โดยรวมๆก็โอเคแล้วเนี่ยนะครับโอเคแหละจบ
ครับ ครับ
ครับต้นนี้เปิดเท่าไหร่นะครับพี่ปอง
ต้นนี้เปิดไว้แสนนึงครับ
หนึ่งแสนบาทนะครับเพื่อนๆสนใจแวะมาได้เลย
เพราะว่าโครงสร้างจากเวียดนามซื้อโครงสร้างก็ หลายหมื่นอยู่
อืมนะครับนี่ครับจบๆนะครับเนี่ยนะเพื่อนๆถ้าเอาไปถ้าจะเข้าลวดก็ไปเข้าลวดปลายกิ่งนะครับเพิ่ม
ครับเก็บรายละเอียดหน่อย
ลีลาเก็บรายละเอียดมีข้างหลังพี่ปอง สองต้นนะเกาะหิน นี่ครับจำๆเลยเนี่ย
ขยะเยอะหน่อย
<laughs> <laughs> เนี่ย
รายละเอียด
เนี่ยครับ โอ้โห
อันนี้เป็นเทมหน้าเกาะหิน
เนี่ย อืม ครับ
เหลือรายละเอียดไปนิดนึง
อ่า
เลี้ยงย่อยนิดนึง
ครับ เนี่ยก็ใกล้จบแล้วเนี่ย
จวนแล้วครับจวนแล้วครับจวนแล้วครับ
ครับ เอาไปทำแบบเพลินๆแล้วสวยมากนะพี่เนี่ย
ฮะ
<laughs> นี่ดูขนาดนี่ ผมเอานิ้วทาบนะ ดูขนาดรากนะครับ กับหินนะ นะครับเบ้อเลอเลย
เหลือนิดเดียวเหลือปลายหน่อย
อ๋อ
ช่วงปลาย
ต้นนี้ปล่อยไหมพี่นี่
ชุด ต้นนี้ตั้งไว้แสนห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สวยนะครับ สวยมากนะครับ เกาะหิน หรือว่าอยากจะได้แบบเอ็นชาย
แล้ว เขาเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน โอ้โห
ได้มาพร้อมกัน
เอาไปตั้งหน้าบ้านนี่แจ๋วเลยนะพี่เนาะ
ได้มาพร้อมกันเหลือยอดนิดเดียวเหมือนกันครับ
อือหือ ครับ เดี๋ยวยอดนิดเดียวนึงข้างบนหน่อยนึง
เหลือยอดหน่อยนึง
นะครับ อืม
แล้วก็ตรงปลายนิดนึง
ลงไปอีกหน่อยก็จบแหละ
ครับ
นะครับ ต้นนี้เท่าไหร่นะครับพี่เนี่ย
เท่ากันครับได้มาคู่กัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ สองต้นสามแสนนะครับนี่
ครับได้มาคู่กัน
อืม นะครับ ไปตั้งหน้าบ้านได้สบายเลย
ครับ
ลดได้ไหมครับพี่เนี่ย
ก็มาคุยกันได้
แล้วมาคุยกันนะครับ มาคุยกันได้เลยนะครับ
กัน
เดี๋ยวผมจะนำเสนอต้นที่แบบจบๆนะ สมาชิกใหม่ก็จะได้ไม่ต้องเอาไปเข้าลวดกันมากมาย อ่ะ ต้นนี้ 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 ต้นโมก เอ่อ ทรงบัณฑิตเนาะพี่เนาะ
ต้นนี้ผมได้โครงสร้างจากขอนแก่นต้นนี้ขายไปแล้วครับ
อ้าว ขายไปแล้วเหรอเนี่ย
ขายไปแล้ว
<laughs> กระซิบราคาได้เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
ตอนนี้ขายไปสองหมื่นครับ
สองหมื่น อืม นะครับ นี่นี่
โครงสร้างสวยมากจากงานขอนแก่นฮะโครงสร้างเป็นไม้จากสกลฮะ
อืม อืม นะครับ
ไม้สกล
สองหมื่นบาทขายไปแล้วนะครับ ใครมาชมคลิปก็ นะ ถ้าอยากได้ก็แหม่อดไปเลย
อันนี้ก็ต้นของเวียดนามเหมือนกัน
โอ้โห ต้นนี้ก็ไม่เบา อืม
โครงสร้างจากเวียดนามเหมือนกันโมเวียดนามมีหลายตัวครับตัวนี้ผิวจะเรียบ
ครับ อืม
และเป็นจีบ
อืม นี่มีฝักโดยความสมบูรณ์
หน้ามีฝัก
นะครับ ความสมบูรณ์ของไม้
ฮะ
ตอนนี้เปิดเท่าไหร่นะครับพี่เนี่ย
ต้นนี้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ อยู่ใน
เหลือปลายอีกนิดนึงเหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวไปฝั่งนี้
ฮะผมจะเอ่อไม่ทำให้เป็นทรงต้นนักจะ
ครับ
ให้
อืม
ฮะ
นี่นะครับ เป็นกระถางดินเผาจีน
กระถางจีน
นะครับ นะครับ มาดูไซส์ย่อมๆกันหน่อยครับ นี่ครับ เล็มๆกริบๆใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ
อันนี้โม่งหนูลาเกาะหิน
อืม
สิบปีแล้วครับเนี่ย
นี่สิบนี่ครับหิน
หินนี่หิน
แน่นตึบเลย
สิบปีแล้วต้นนี้
อืม
ก็ต้นนี้สี่หมื่นครับต้นนี้
สี่หมื่นบาท อืม
ครับผมขายไปแล้ว
อืม
แล้วก็ไปแลกต้นไม้กลับ
อืม
แลกกลับ
<laughs> เอากลับมา เอากลับมา
แลกกลับมามัน
รักสิครับพี่ รัก <laughs> ใช่
มันผมชอบตรงที่มันเกาะ
มันแน่นนะ
แล้วมันกระทัดรัด
อืม
ฮะกระทัดรัดครับ
แต่ แต่ถ้าเกิดปล่อยก็
ก็สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับผม อันนี้เป็นหนูลารายละเอียดก็เหลือปลายอีกเล็กน้อย
อืม ใช่ครับ เหลือปลายเล็กน้อยเองนะครับ
ฮะ
นี่ครับ ถัดมาอีกต้นหนึ่ง โอ้โห ใบนี่ยิบยิบเลยนะครับพี่เนี่ย
อันนี้ก็หนูลาเช่นกัน
อืม รากรอบๆ
อันนี้เป็นทรงต้น
อยู่ในกระถางนี่บอกได้เลยว่าเรียบร้อยนะครับกระถางจีน
กระถางจีนหมดเลยครับ
กระถางจีนหมดเลยเรียบร้อย ต้นนี้เท่าไหร่ครับนี่
ต้นนี้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับเพื่อนๆ
เหลือยอดนิดเดียว
เหลือยอดนิดเดียว
ครับ
นะครับ เข้าลวด ม้วนๆหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ได้เลยนะครับ ตามจินตนาการของเราเลยนะครับ นี่ครับ ถัดมาครับ ไม่แพ้กันเลย
อันนี้หนูลาเช่นกันครับ
อือหือ
ต้นนี้โครงสร้างมันแปลกตาดี
ใช่ใช่ผมยังมองอยู่
มันขึ้น ฮะ
อืม
แล้ว กระชับมันมัน
ครับ
อันนี้ผมผมซื้อต่อมาอีกทีเจ้าของเดิมสร้างกิ่งไว้ค่อนข้างกระชับแล้วผมมาต่อ
อืม
มาสร้าง ตอนได้มาสักประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งอะไรอะไรมาหมดละ
อืม ครับ
เขาวางตำแหน่งไว้ได้กระชับดีฮะผมก็เลยมาสร้างต่อ ครับ
แหมถ้ามองมองมุมกล้องตรงนี้สวยมากเลยพี่เนี่ย <laughs> โอ้โห
ฮะ
แจ่มเลย ต้นนี้ทางด้านฝั่งกิ่งหนึ่งนี่ มันแลดูมันมีมิติอะไรอย่างไงชอบกลเนาะ
ฮะใช่
นะครับ อธิบาย อือหือ
มันมันอย่างนี้ครับคือไอ้ตัวนี้มันอยู่หลัง
อืม ครับ
มันเลยมีความลึก
อืม ใช่อืม
แล้วก็พอเราเลี้ยงตรงนี้ได้อีกหน่อยมันจะดูไม้มันจะดูลึก
ครับ ให้ดูยื่นออกมาข้างล่างนะครับเนาะ
ฮะเลี้ยงนิด
มันก็เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
ฮะอันนี้ผมมาเลี้ยงเติมทีหลังมันเพิ่งแตกอือกมา
อ ม ครับ
ครับ
ต้นนี้เปิดเท่าไหร่นะครับพี่นี่
ต้นนี้แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับเพื่อนๆ สวยๆเลย นะครับ ราคาใช้ได้นะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นี่ไม่ใช่แป๊บๆนะ
โอ้ อันนี้ผมซื้อมาก็ซื้อต่อมาฮะถ้ามาทำเอง
<laughs> ครับ
ชุดข้างหลังทำเองยังไม่ค่อยเป็นตรงเลย
อืม ข้างหลังมีเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้นำเสนอนะครับ เอาเสนอให้ต้นที่
อันนี้พี่น้องกัน
แบบ เรียบร้อยเรียบร้อยนะอ่า
มาคู่กัน
อ๋อ มาคู่กัน
ซื้อมาคู่กัน
นะ เป็นทรงต้นนะครับ บ่งบอกถึง
อ่า
ความมั่นคงแข็งแรงเอาไปตั้งหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ
อันนี้หนูลาเหมือนกันครับ
สวยงาม
หนูลาต้นนี้ ได้มาหลายรางวัลละสี่ห้ารางวัลละสี่ห้าถ้วยละ
อืม
แต่ต้นนี้ยังไม่เคยออกต้นนี้ยอดไม่เต็ม
อ๋อ อ๋อ ต้น ต้นนี้ยังนะครับแต่
ยอดไม่เต็มมันต้นนั้นยอดไม่เต็มแต่ต้นนี้มันเป็นพุ่มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้วนะครับ
ครับ
เพื่อนๆลองดูได้นะครับ วันที่อะไรนะ วันที่หก หรือวันที่แปดที่การ
อ๋องานที่นู่นเหรอครับ
ครับ
ไร่อริยะครับ
<laughs> แวะมาหาต้นไม้พี่ปอเอาไปประกวดสิ
ได้
มาซื้อไป <laughs> ตอนนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่
เท่ากันครับพี่น้องกัน
อืมสี่หมื่นห้า
แปดหมื่นห้าครับ
ก็แปดหมื่นห้าพันบาท อ๋อ โอเค นะครับ นี่ครับ ไล่มา
มีอันนี้
อ่าต้นนี้ใบจะน้อยสักหน่อยนะ
ไอ้นี่โคนดีมาก
อืม
ต้นนี้โคนสวยมากแต่ไอ้นี่มันขึ้นครับ
นี่ครับ ต้นหญ้ามันขึ้นบัง
อ่าเนี่ยมันขึ้นแล้วผมยังไม่ได้เก็บแต่โคนสวยมากโคนรอบเลยเนี่ย
อืม นี่พี่ปองแช่น้ำไว้นี่ คือโมกเขาชอบน้ำนะครับเพื่อน
ครับ ก็แช่มั่งไม่แช่มั่งจะให้เขากินมั่งไม่ให้กินมั่งต้นนี้โคนสวยมาก
ๆอืม เห็นไหมครับ มีรากรอบเลย
รากรอบเลย
นะครับ รากรอบเลย นะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ ไม้ก็จะประมาณนึง
ใบก็จะประมาณนี้ครับโมก
นะครับอ่า นี่ต้นคู่นะครับ สองยอด
ครับ
นะครับ ซ้ายขวาหลังๆ อ่า ตามสูตรเลย
อ่าใช่ครับอันนี้กระถางเก่าด้วย
<laughs> อืม กระถางเคลือบ
กระถาง สามสิบสี่สิบปีละ
อืม
กระถางของคนไทยนะครับ
ครับ เอาเหรอ
ฮะไอตัวนี้มัน
ทำไมบอกผม
เอ่อ
ผมก็ว่าญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
ใช่คนไทยเคยทำพักหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วก็ตลาดมันไม่ค่อยดีเขาก็เลยเลิกทำ
อืม
มันก็เลยมีอยู่จำนวนไม่เยอะ
อ๋ออืม
อ่ามีอยู่จำนวนไม่เยอะ
มาอยู่ในต้น มาให้ต้นโมกต้นคู่ของเราอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ
ครับ
กระถางใบนี้นะครับ มีตำนานนะครับ
กระถางใบนี้มีตำนาน
<laughs> ต้นละเท่าไหร่ครับพี่ต้นนี้
ไอ้นี่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท โอเค
ห้าพันเป็นค่ากระถางครับ
อืม <laughs> กระถางก็ไม่ธรรมดา โอ้โห มาข้างหลังครับเพื่อนๆ ต้นที่ยังไม่ค่อยจบเรายังไม่ค่อยเปิดราคาให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะ
นี่นะฮะ
เนี่ยครับ นี่ครับมาดูต้นนี้
ตรงนี้จะเป็นโซน โซนเหมือน เหมือนคอลเลกชันผมเลย
อืม
เอ่อไว้ทำไว้ออกงานประกวดอย่างเงี้ย
นี่ขนาดใกล้ ออกงานประกวดนี่ทั้งโชว์ทั้งประกวดนี่ได้เลยนะครับเนี่ยพี่ปอง
อันนี้เคยได้ยอดเยี่ยมที่บุรีรัมย์มาแล้วครับ
บาทนี่ครับ นี่ครับ ดูตำแหน่งตรงกล้องตรงนี้จะเป็นชั้นเป็นช่อเป็นฉัตรดีจังใหญ่นะครับเพื่อนๆ ต้นใหญ่ สวยงามมากนะครับ ต้นนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่นี่
ต้นนี้สามแสนห้าครับ
สามแสนห้าหมื่นบาท ต้นนี้เคยได้รางวัลนะครับเพื่อนๆอืม
โมกต้นนี้สี่สิบกว่าปีแล้วครับ อันนี้โมกไทยบ้านเราโมกลา
แหม่ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย อือหือ แน่นดิ แน่นดี เต็มดิ นะครับ แล้วสวยงาม
นี่ผมเพิ่งริดใบไปได้ ยัง ประมาณยี่สิบวัน
อืม
เพิ่งแตกใบยังไม่เต็มครับเพิ่งแตกใบ
อือหือ ต้นเท่าไหร่นะครับพี่
สามแสนห้า
สามแสนห้าหมื่นบาท สังเกตนะครับ ต้นไม้พี่ปองนี่เขียวทุกต้นนะ โดยเฉพาะโมกนะ <laughs> ของผมกับลุงจ้ำนี่ไม่อย่างเงี้ยมันค่อยจะเหลือง <laughs> เหลืองและทิ้งกิ่งด้วย <laughs> เอามาดูต่อครับ มาถามเคล็ดลับพี่ปองได้เลี้ยงยังไงนะครับ
เลี้ยงโมกนะครับถ้าสังเกตนิดนึงผมจะ
ครับ
หล่อน้ำเอาไว้
อ๋อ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 
และน้ำเนี่ยผมจะ แช่มั่งไม่แช่มั่ง
อืม
มันมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ฉ่ำอย่างนี้ตลอด
ครับ
ทั้งอาทิตย์จะฉ่ำอยู่ประมาณ สามสี่ วันแล้วผมก็ ก็ฉีดน้ำออกไป
อ๋อ เออ ใช่ สังเกตได้เนาะครับ เพื่อนๆ พี่ปองเขาจะแช่น้ำ
ฉีดฉีดน้ำออกไปฮะแล้วก็
อืม
สามสี่ วัน ให้แช่แล้ว สามสี่ วันก็ปกติ
อืม
ฮะแล้วโม่ผมก็จะจะเขียวดีแบบนี้อันนี้เป็นเป็นเคล็ดลับของผมเอง
อ่า นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปแช่มาก
ลองดูครับลองดู
<laughs>
นะฮะแต่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนี้ตลอดกาลนะครับ
ครับครับ
ครับ
ให้มีสลับกันบ้างอะเนาะ
สลับกันบ้าง
อืม
ตัวนี้เป็น โมกเวียดนามครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างโมกเวียดนามที่ ผมได้มาสร้างห้าปีเร็วมากต้นนี้ ต้นนี้สร้างจบยอดละ
แล้วทรงนี่โอ้โหแหม แข็งแรงกำยำอะครับ
มัน มันติดดอกครับผมก็เลยยังไม่ซอย แล้วโมกตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ติดดอกทีนึงอยู่ได้สองเดือน
อือหือ
ไม่เหมือนโมกลาบ้านเรานะครับโมกลาบ้านเราบางทีโดนโดนน้ำอะไรเงี้ยดอกร่วง แต่เนี่ยมันจะติดอยู่อย่างเงี้ยครับ
แน่นเลยอืม
ก็ติดพราวอยู่เงี้ยสองเดือนมันก็ร่วงครับมันก็มีร่วงแต่มันร่วงไปไอ้ตัวใหม่ก็แตกมา
อืม ครับ
ถ้ามันติดดอกทีหนึ่ง เห็นดอกไปเลยสองเดือนสบายๆเลย
โอ้โหแล้วดอกโมกหอมด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาไปตั้งหน้าบ้านนี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับไม้ทรงขนาดนี้ ใครๆมาเห็นก็ต้องร้องโอ้โหต้นนี้เท่าไหร่ครับพี่เปิด
ต้นนี้สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นบาทอืมนะครับถัดมาอีกต้นหนึ่งนะครับโอ้โหใบ รู้สึกว่าใบจีบๆเล็กๆเนาะ
อันนี้เป็น โมกเวียดนามเหมือนกันครับเวียดนามมีหลายตัวมากไอ้ต้นนี้ก็เป็นปุ่ม
อืม
มีปุ่มขึ้นนะฮะแต่ว่า
อ๋อใช่ใช่
ปุ่มมันจะไม่เยอะเท่าไอ้ต้นแรก
อ๋อ
แต่ต้นนี้เป็นโมกที่เลี้ยงไวมากมันโตไวแข็งแรงแล้วก็เป็นตัวใบ ใบกลางไอ้ตัวนั้นตัวใบใหญ่นี่ใบกลาง
อืม แล้วใบเขาจะเป็นจีบนะครับเพื่อนๆนี่เป็นจีบจีบขึ้นมา
ใช่ครับใบใบกลางตัวนี้ อันนี้ก็ ขยายพันธุ์อยู่ครับขยายพันธุ์ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาไอ้ตัวเนี้ยทำลงดินเล่นไซส์ใหญ่
อืม
เพราะตัวอื่นๆมันบางตัวช้ามากมีอยู่ตัวอยู่นู้นช้ามาก
<laughs> ลำกิ่งไม่ได้ดังใจสักทีใช่ไหมครับ
มันเลี้ยงไม่ไม่โตครับเลี้ยงยังไงก็ไม่โตช้ามากมีอยู่สองสองตัวที่บ้านเลยไม่ไม่ไม่ขยายพันธุ์ชุดนั้น
ยัง อืม อืม ครับ ครับเนี่ยครับทำไมถึงบอกว่าทำไมเอ่อราคาบอนไซ ไปยังไงราคาเท่าไหร่ถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆก็เพราะว่าการสร้างนะครับกิ่งแต่ละกิ่งกว่าจะได้โอ้โหนะครับใช้เวลา
แล้วก็โครงสร้างซื้อ ต้นนี้ผมซื้อไม้จบ
ครับ
ที่ที่เวียดนามนะซื้อไม้จบแล้วก็ ที่ร้านเนี่ยผมเกรงใจเขาไม่กล้าตัด
อืม
ยกมาตัดที่โรงแรมเหลือแต่ตอกลับ
อืม <laughs> เกรงใจเจ้าของ
เกรงใจครับเกรงใจเจ้าของเขา คือชอบชอบตรง ชอบโคนกับตรงนี้เขา
ครับ อืม
แต่ว่ากิ่งเขาทำ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเราผมก็เลยมาตัดทิ้งทำใหม่
มันมีความเอี้ยวนะครับต้นนะครับนี่ ต้นนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
สองแสนห้าเหมือนกันครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทโอ้โห สวยๆนะครับเพื่อนๆ
ครับ
อ่าเรามาดูอีกต้นหนึ่งมะสังแล้วครับตอนนี้
ต้นนี้มะสัง
อือหือ
มะสังนี่เป็นไม้ไทยเราเองครับ เอ่อวันนั้น ผมเคยเอาไป ไปประกวดที่ลำพูนทีนึง แล้วก็เจ้าของเก่าเขาเห็นเขาเขาบอกจำแทบไม่ได้ เพราะตอนอยู่กับเขามัน เขาทำไว้ไม่สูง
อืม อ๋อเจ้าของเก่าโอ้จำไม่ได้จำจำตอได้นะ
จำจำตอได้เลยจำต้นไม่ได้
<laughs> จำตัวเอ้ยใช่ของเราเปล่าตอมันคล้ายๆเนี่ย
เขาบอกโตขึ้นไม่ได้
<laughs> นี่ครับดูผิวครับเพื่อนๆดูผิว เนี่ยครับมาสั่งผิวก็จะเป็นอย่างเงี้ย แลถึงดูถึงความเก่าแก่ขลังนะครับอย่างที่ลุงจ้ำเคยพูดนะครับ ดูมีอายุนะครับ ลีลาครบนะครับกิ่งครบ นะครับเข้าลวดไปกิ่งเล็กน้อยถ้าเพื่อนๆชอบนะครับแล้วก็อยู่ในโซนไม้จบเช่นเดียวกันตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ต้นนี้สามแสนครับ
สามแสนบาทนะครับ
ตรงนี้โซนตรงนี้จะเป็นไม้ที่ รักๆหน่อย จะอยู่ใกล้ตา
อืม <laughs> นี่
นะฮะที่ราคาย่อมๆหน่อยจะ อยู่ห่าง
อยู่ห่างหน่อย
ไปอีกนิดนึง คือตรงนี้เรานั่งทำไปด้วยจะได้เห็นด้วย
อืมโอ้โห
เห็นไม้
ข้างข้างเคียงกันนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยตะโกต้นนี้
อันนี้เป็นตะโกหนู
อือหือ นี่เลี้ยง ท่อนจบนี่โอ้โหกว่าจะจบ
โอ้โห
นี่อันนี้อันนี้น่าน่าจะเป็นตอเดิมของเขาเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้คือเลี้ยงครับเนี่ยท่อนจบเนี่ยเนี่ยกว่าจะได้
ใช่ โครงสร้างโครงสร้างเดิมเขาเอี้ยวมาสวยครับ
อืม
เนี่ยสวยมาก
ครับแค่ตรงท่อนจบเนี่ยครับเพื่อนๆโอ้โห
ไอ้นี่เป็นปีแล้วไม่ขยับเลยครับ
<laughs>
เป็นปีแล้ว เพิ่งแตกมาให้
แล้วแล้วลำกิ่งนะครับเนี่ยลำกิ่งเนี่ยกว่าเราจะเนี่ยกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยเลี้ยงกันนะนะครับใช้เวลาด้วยแล้วกว่าเขาจะใหญ่ให้เราในขณะเดียวกันเราเลี้ยงใส่กระถางเล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วเขามาอย่างนี้ได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลาต้นนี้กี่ปีครับพี่สร้างมานี่
โอ้โห
โอ้โหเกาหัวเลยอาจารย์
คือผมผมสร้างบอนไซครับ
อืม ครับ
ผมไม่ค่อยอยู่กระถางใหญ่มากๆช่วงทำรายละเอียด
อ่าครับ
ช่วง
มันจึงช้านะ
ช่วงมาสร้างรายละเอียดผมจะมาใส่กระถางบอนไซเลย
ครับ
เพราะว่าอย่างแรกคือเราปาดตุ้มบางไปแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปเสียวตอนตอนพับจบไปแล้วมาขึ้นแล้วมันเสียวตะโกหนูนี่เสียว
จะเอาขึ้นใหม่ใช่
ผมก็เลยขึ้นตอนไม้ได้สักเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาสร้างรายละเอียด
อืม ครับช้าหน่อยไม่เป็นไรดีกว่าไม้ตายอืม
มันก็เลยช้าหน่อย อ่าใช่ใช่
ดีกว่าไม้ตาย
ช้าหน่อยช้าหน่อย
กี่ปีครับเนี่ยตอนนี้
โอ้โห
กว่าจะมาขนาดนี้ได้พี่ปองจำไม่ได้เลย
มัน
<laughs> นาน
ซื้อต่อเข้ามาด้วยครับแต่ว่า
ครับ
ผมมาทำเองนี่ประมาณ สี่ปี
อ่า
สี่ปี สี่ปีมาเลี้ยงได้แค่นี้
<laughs> เนี่ยประมาณสี่ปีได้แค่เนี้ยนะครับเพื่อน
สี่ปีนอกนั้นก็ได้รายละเอียดได้มากขึ้น
ๆอืมครับตอนนี้เปิดเปิดเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
ตอนนี้สองแสนครับ
สาม
ครับ
สามแสนบาทนะครับ
สองแสนนะสองแสน
เอ้าสองแสนบาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับแวะมาดูได้ครับตะโกห็นู
ก มาเลติดต่อมาแล้วแต่ว่าเกี่ยงค่าส่งกัน
อืม
แล้วเขาจะมาให้ผมลดผมไม่ลดเพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราเอาของสวยๆไปเมืองนอกหมดเนี่ย
อืม
บางทีบ้านเราไม่มี
อ
ผืมก็เลยอยากขายไม่อยากแต่ว่า
ม อืม
อยากให้มันอยู่บ้านเรา
<laughs>
ก็เลยยอมอด
แล้วแล้วเวลาถ้าส่งส่งยังไงกันครับเนี่ย
ตอนนั้นเขาจะให้ผมส่งข้ามข้ามมาเลแล้วให้ผมเป็นคนออกค่าขนส่งผมก็เลยไม่ตกลง แต่ราคาตกลงอะไรกันหมดแล้ว
อืม อืมอืมอืมนะครับมันก็เลยจะอืม
ก็เลยก็ก็รู้สึกดีใจไปอย่างหนึ่งว่าอยากเก็บไว้บ้านเราบ้าง
อืม
นะ
นะครับจน
อยากเก็บไว้บ้านเราบ้าง
ครับถ้าเพื่อนๆสนใจมาไปได้นะครับได้เนี่ยครับเนี่ยพี่ปองปล่อยทุกต้นนะครับแต่ละต้นเนี่ยมีประวัติแล้วก็มีตำนานไปดูไม้ใหญ่ๆกันบ้างดีกว่าเผื่อเพื่อนๆอยากได้ไม้ใหญ่ๆนะเอาไปประดับบ้านข้างหน้าครับมีหลายต้นเหมือนกันคือตั้งแบบหน้าบ้านนี่เรียกได้ว่าคือเต็มตาเลยครับเพื่อนๆใครมาบ้านแล้วนี่ไม่อายเลยทั้งด้านไหนหน้าไม้นะครับพี่ด้านนี้เลยนี่ครับเพื่อนๆโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับเพื่อนๆรูปทรงไหมครับ จะ
ต้นนี้เป็นไทเกอร์
โอ้โห ครับ
ไทเกอร์
อือหือ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ้านเรากำลังนิยม
ครับ
เอ่อไซจีน
อืม
ครับเอ้ผมก็ ไปไต้หวันเพราะว่าไซจีนสวยๆเนี่ยไต้หวันคัดไป
อืม
ฮะคัดไปอยู่ประเทศเขาแล้วผมไปเจอสวนเนี้ย ก็เอามาตอนนั้นมาตู้หนึ่งก็ ขอเก็บไว้ สี่ห้าต้นรุ่นนั้นนะครับ
อืม
ก็
ไม่
สวยมากชุดนี้มันเต็มตา
เต็มตาจริงแล้วอยู่ในกระถางบางๆ โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวต้องสั่งสั่งทำกระถางหนาอีกหน่อยนึง
เอาเหรอ
ครับหาหาซื้อกระถางจีนไม่ได้ครับ
โอ้โห
หายาก
<laughs> แต่กระถางจีนไซส์นี้เนี่ยมันราคามันโอ้โห
ต้องมี
จะจะเอากระถางประมาณเท่าพาเลทเนี่ยแหละครับพี่ที่อยากได้หรือ
ใหญ่กว่านี้สักนิดสัก
โอ้โห
สัก
เทียบกับพี่ปองนะครับเนี่ยต้นไม้ต้นเบลเลยนะ <laughs> อือหือบ่อยไหมครับพี่ต้นนี้
ต้นนี้ตั้งไว้ล้านครับ
หนึ่งล้านบาทนะครับอืมอืม ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆมาเอารถยกไปเนี่ย
มัน สง่าไม้สง่า
สง่า นะครับมีสง่าสง่าราศีหนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อนๆแวะมาชม
ครับ คือ ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าไซจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเลิกนิยมไปแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยไต้หวันเองไม้สวยๆที่เก่าๆเลยเนี่ยราคาไม่ลงนะครับไปทีขึ้นที
อืมไผ่ที่ขึ้นที
ไปทีขึ้นที เฉพาะชุดสวยๆนะครับแต่ถ้าชุดธรรมดาธรรมดาก็ก็ว่ากันไป
อืม
หาชุดเก่าๆชุดพวกเนี้ย ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบปีไม่ต่ำกว่าฮะ
อืมอืม แน่นอนละครับดูเพื่อนๆดูรากนะเอาดูใกล้ๆนะครับราคาหนึ่งล้านเนี่ยหนึ่งล้านบาทเพื่อนๆดูนะคือเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแบบแน่นและยิ่งถ้าเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออันใหม่ที่เขาขึ้นมานะครับเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาอุดรูพวกเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะถ้าเราไม่เอาออกนะมันจะเป็นแผ่นเลยแบนๆเลย เต็มกระถาง แล้วดูแบบเก่าแก่โบราณสวยงามนะครับ เนี่ย ไปตั้งหน้าบ้านนี่รับประกันได้ นั่งดูกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย มีความสุขนะนะครับ ถัดมาข้างเคียงอีกต้นหนึ่งย่อมลงมานิดนึงอ่ะนะครับ ย่อมลงมานิดนึงไปครับ
อันนี้เป็น เป็นน้องของต้นนั้นครับ มาด้วยกันครับ ชุดนี้มาด้วยกัน
อืม
ต้นนี้
กระถาง
ต้นนี้ก็ห้าแสนครับ
ห้าแสนบาทนะครับเพื่อนๆถูกกับการครึ่งหนึ่ง
แต่โคน โคนสวยมาก
อืม
โคนสวยมาก
นั่นดูครับ
รอบต้นเลย
ยิบเลยนะครับ ยิบเลยแล้วก็กำลังจะเพิ่มอีกแล้วนะครับนั่นน่ะกำลังจะเพิ่มอีกแล้วครับเนี่ยมี
แต่ก็ตั้ง
มีล่ากอากาศมาแล้ว
ตั้งใจว่าจะให้อยู่ประมาณนี้ละ
ยังไม่เอาแล้วครับเด็ดออก <laughs> นี่นะครับ ห้าแสนบาทนะครับเพื่อนๆ ข้างเคียงกันอีกต้นหนึ่ง โอ้โหไม่แพ้กันเลยพี่ปอง โอ้โห
ตัวนี้จะเป็นไซจีนอีก ชนิดหนึ่งนะครับจะคล้ายๆกัน
เอาไปใส่จีน
จะคล้ายๆกัน
อืม
จะคล้ายๆต้นนู้น แต่ไอ้ ไอ้นี่ไม่ใช่ไทเกอร์
ครับ
จะคล้ายๆกัน
อืม
คือไซจีนมีหลายชนิดครับ
ครับ เนี่ยเวลาเพื่อนๆได้ไปเนี่ยเห็นแบบนี้ก็กลิบได้เลยนะครับเนี่ยกลิบปั๊บกลิบปั๊บอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ครับ ใช่ตัวนี้เก็บได้เลย นี่ผมไม่ได้ตัดแต่งมัน
นั่นเห็นไหมครับพอกลิบปุ๊บก็จะเป็นช่องเนี่ยครับเนี่ยการตัดแต่งพี่ปองทำให้ดูเลยครับไม่ได้ยากอะไรเลยตัดบอนไซ ถ้าเราถ้าเราไม่ทำเออ่
เก็บเก็บปลายมันออก ใช
คือถ้าเราไม่ทำปล่อยกิ่งให้มันยืดยาวเดี๋ยวไม้มันจะเสียทรงแล้วปลายกิ่งมันจะ อ้วนแล้วก็บวม เนี่ยทำอย่างเงี้ยปลายกิ่งจะไม่อ้วนไม่บวมอย่าไปเสียดายไม้ครับ
ยิ่งตัดมันจะยิ่งแน่นนะครับ
ใครดูคลิปผม อ่า เพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่นะครับเนี่ยเห็นพี่ปองทำเนี่ยไม้จบอย่าอย่าปล่อยไม้ อย่าปล่อยไม้ทิ้งครับต้องคอยเล็ม ไม่งั้นปลายกิ่งบวมเสียไม้เลย เห็นไหมครับสวยเลยเห็นช่องเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเล็มไม่ยากด้วย แล้วไม้แล้วไม้จะมีช่องรายละเอียดจะแน่น มือเด็ดยังได้เลยเห็นไหม งานเปิดหน้าไม้นะเปิดช่องหน่อยเดี๋ยวเราก็เห็นละนั่นเห็นป่ะ เนี่ยไม่ยากครับเพื่อนๆแต่งไม้อะนะครับอย่าไปเสียดายกิ่งที่เกินออกมานะครับเสียดายโครงสร้างเดิมดีกว่าครับนี่ครับ นี่เรียบร้อยเห็นไหมเปิดหน้าไม้ให้เราเห็นแล้วตอนนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่
ต้นนี้สามแสนครับ
สามแสนบาทนะครับแวะมาเลยนะครับพี่ปองส่งถึงที่ไหมครับเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านเราเนี่ยหรือว่า
ส่งครับส่ง
โอเคนะครับนะครับส่งเลยส่งด้วยนะครับต่างจังหวัดใกล้ๆพี่ปอง
มาคุยกันได้ครับ
ครับไปยันทั่วประเทศมาเลยเห็นเพีย <laughs> นะครับวันนี้ก็มา หอมปากหอมคอจริงๆแล้วมีอีกหลายต้นนะครับมีอีกหลายต้นเลยนะแวะมาให้ดูแบบไม้จบๆเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะครับก็ เอาไว้โอกาสหน้ากันแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวขอให้พี่ปองอีกต้นกันแล้วกันแต่ต้นนี้
ครับ
มันสะดุดตามันแปลกๆดูมันโล่งๆแต่มันแหม
อ๋อ ไอ้นี่เพมหน้าครับ
อืม อืม
เพมหน้าผมเพิ่ง เพิ่งมาคัดกิ่งทำใหม่
อ๋อ
ฮะ เพิ่งคัดกิ่งทำใหม่
อ๋อขึ้นคัดกิ่งทำใหม่
ครับ
อืม ดูมันกระชับเลยทำแบบนี้นะพี่นะ
เดิม ใช่ครับ เดี๋ยวก็ต้องเลี้ยวพวกนี้ออกมาใหม่ครับ
เออ อืม อืม
ก็ต้นนี้
ถ้าปล่อยปล่อยไม่ได้พี่เนี่ย
สองหมื่นครับ
สองหมื่นสองหมื่น
อ่าราคาไปเลี้ยงต่อกันเอาเอง
อืม ครับไปเลี้ยงต่อกันตัวเองโอเคนะครับแผนให้เพื่อนๆได้ดูถ้าอยากได้ไม้โครงสร้างนะครับแบบนี้บ้านพี่ปองมีอีกเยอะนะครับมีอีกเยอะเลยนะครับก็มาติดต่อสอบถามกันดูได้ส่วนเบอร์โทรศัพท์นี่ผมแจ้งไว้ให้ตอนหน้าคลิปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ฮะ ได้ครับ ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เสียสละเวลารับชมวันนี้ผมกับพี่ปองขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่